สวัสดีปีใหม่โรคใหม่ก็มาตามปีใหม่เลย
เออโหหนูมาโทรมาหากันทีคำมือกุมหัว
หายไปนานแต่ว่าโรคภัยไม่สามารถทำอะไรเราได้ ถ้าใจเราแข็งนะ
<laughs> บ้ากว่าโรค
สู้ๆดูพี่น้อง
ได้อะไรมาอีก ได้อะไรมาอีก หัวใจพองโต ขาก็จะต้องผ่า อันนี้ได้อะไรมาอีก
หัวใจก็ใหม่กระดูกขาใหม่ก็มา
เออ
แล้วก็มีเนื้องอกเพิ่มขึ้นมาจ้ะ
อ่า
พร้อมกับปีใหม่เลยสวัสดีปีใหม่ทุกคนเด้อ
เออ
ไม่ต้องอยากได้อะไรใหม่ ๆ เหมือนเจเด้อ
โอ้ยเพิ่มด้วย เพิ่มด้วยต้องผ่าอะไรนะ
ผ่า ยกท้องน้อยออกนะทุกคน
อ้าวผ่าตัดท้อง ผ่าตัดท้องก็จะสวยขึ้นสิ อุ้ย
ผ่าตัดท้อง เออ แล้ว
ตัดมดลูก
เขาจะช่วยเราได้ไหมอยากได้แบบหน้าท้องแบน
โอ้
หมอบอกไม่ได้
เว้าเรื่องโรคภัยนะครับพี่น้องค่ะ
หมอบอกไม่สัญญานะทุกคน บางสิ่งบางอย่างเราหวังได้ แต่เราอาจจะไม่ได้ตามใจหวังก็ได้เนาะฝากไว้ให้คิดเด้อพี่น้อง
โอ้ครบรอบอายุเท่าไหร่เนี่ยปีเนี้ย
45
ยังสาวอยู่เลย
เกษียณ 45 ทุกอย่างมันวางชีวิตไม่ได้เลยเนาะตื่นเช้ามาเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
เกษียณด้วย
เกษียณป่วยนะขอเกษียณป่วยชั่วคราว
โรคภัยไข้เจ็บพี่น้องค่ะงอกเงยได้เพิ่มโทรมาบอกข่าวว่าจะต้องผ่าตัดมดลูกทิ้ง <laughs> โอ้ยเบิ่งหน้า
ยกออกทั้งรังยกออกทั้งรังนะ
เออเอาไปเถอะของมัน
ใครมีประสบการณ์มาแบ่งกันมั่งเด้อ
เออ อันไหนมันไม่ดีก็ตัดมันทิ้งไป เอามันไว้ทำไมลูกก็ไม่เอาแล้วไม่มี <laughs> นะ
น่ากลัวบอน่ากลัวบอใครมีประสบการณ์แนะนำเด้อ
เจสวีเดนนะฮะเงียบหายไป โทรมานึกว่าจะมีข่าวดีอะไรข่าวดีจริง ๆ เออ <laughs> ดูแลรักษาสุขภาพไปคนป่วยทางนู้นคิวผ่า คิวผ่า สรุปว่าจะผ่าอะไรก่อนเจ้
เลือกไม่ได้เลยจ้ะอันไหนมาก่อนผ่าตัวนั้นจ้ะเขาบอกไม่มีช้อยให้เลือกนะจ๊ะวัน
ใช่ไหม
วันเวลาไม่มีกำหนด
โครงการผ่าอะไรบ้างโรงเรียนนี้
อะไร
มีผ่าอะไรบ้างที่จะผ่าเนี่ย
ผ่าตัดกระดูกขา
กระดูกขาหนึ่ง
แล้วก็ผ่ายกมดลูกออกนะจ๊ะ
สองนะอะไรนะเขาเรียกหัวใจก็เข้าไปนั่นแล้ว
บอลลูนอันนั้นก็ผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะสรุปแล้วผ่าทั้งตัว
ยังเหลือแต่หัว
สวัสดีปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่พอดีเลยจ้า ข่าวดี แต่ถือว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่เนาะ ก็ไม่ได้ว่าดีใจ แต่ก็ไม่ได้เสียใจเนาะ เพราะว่าเรามีกำลังใจดี แต่กำลังใจที่ดีคือกำลังใจจากตัวเราเองเนาะ อย่าไปท้อไปถอยกับสิ่งปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเด้อ สู้ๆ เด้อแม่เอ้ย
สู้ๆ กันเด้อทุกคน นี่คนป่วยนะ แค่หน้าบานๆ เนี่ย ว่าเงียบไปนี่เคยทักหลังบ้าน แอบไปนอนโรงพยาบาล อันหนีเราจริงๆ ด้วยเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง ชีวิตนะ
แมนแมน
โอเค ขอให้เจ๊นะ วันนัดผ่าทิ้งไวๆ มดลูกนะ ของมันเสียนะฮะ <laughs> เนาะ <laughs> ใครมีประสบการณ์ก็มาฝากเจ๊ด้วยนะคะ วันนี้เจ๊โทรมาหาเนาะ ไม่ได้คุยหน้าไลฟ์สดกันนานแล้วเนี่ย FC คิดถึงนะคะ
คิดถึงเช่นกันจ้า